ครับ ในการ ทดลองหยอดที่โคนนะครับ1 cc นะครับ กับมะม่วงแก้วขมิ้น ผลออกมาอย่างที่เห็นนะครับ ผม Dr.Gon Sukkasem นะครับ ได้ ออกแบบการทดลองให้ ทีมงานมา ลอง หยอดที่โคน1 cc นะครับ ตอนแรก มะม่วงมีการชะงักการเจริญเติบโตเนื่องจากมีการใช้ยาฆ่าหญ้า ยาดูดซึมแล้วก็ถูก สัมผัสตายนะครับ2อย่างรวมกันนะครับ ก็ทำให้พืชชะงัก จะออกดอกน้อยมากนะครับ ช่วงแรกนะครับเราเลยมีการแก้ไขนะครับมีการแก้ไข ใส่ RD 2551 1 cc ที่โคนต้นนะครับ โดยตรงเลยนะครับ เพื่อเป็นการแก้ไขสถานการณ์แต่ บังเอิญ มะม่วงดกทั้งสวนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นผลพลอยได้ในการทดลองนะครับ ท่านที่มี RD 251 อยู่แล้ว นะครับรู้จัก RD 251 หรือยังไม่มี ก็สั่งมาได้นะครับ 0863280914 นะครับสั่งไปหยอด ต้นมะม่วงหรือว่าต้นพืชของท่านนะครับ นอกจากจะ ทำให้แก้ไขปัญหาเรื่องสารเคมีตกค้างนะครับ ยังทำให้ พืชดกนะครับ RD 251 เป็นงานวิจัยไม่ใช่น้ำหมักชีวภาพไม่ใช่ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับไม่อยู่ในพรบปุ๋ย นะครับไม่ใช่ยา แต่เป็นสารวิจัยนะครับ มี การกระตุ้นฮอร์โมนของพืชทำให้พืชออกดอก ถ้าปุ๋ย น้ำหมักชีวภาพทั่วไปไม่สามารถที่จะกระตุ้นหรือว่าเคลียร์สารเคมีได้ RD 251 คล้ายฮอร์โมนครับท่าน ทำให้พืช มีการ แตก ตา ใบตาดอก และมีการ ดูดซึม ราก ต่างๆมีการขยายตัวขึ้นมาเยอะนะครับวิธีการก็คือใช้ RD 251 นะครับ ฉีดพ่นนะครับ5 cc ต่อน้ำ20 ลิตร ทุก 4-7 วันนะครับ แต่ เรามาใช้หยอดที่โคนแบบนี้นะครับ ใช้นิดเดียว ประมาณ1 cc เนี่ยครับง่าย สะดวกเหมือน เหมือนทำเล่นนะครับ แต่ได้ผลดี หยอดที่โคนนะครับ หยอดที่โคนเข้าไป ระหว่างรอยต่อโคนกับดินนะครับ ท่านที่สงสัยอยากถามว่า หยอดไปแล้ว นะครับ จะดีหรือว่าจะ ให้ประโยชน์ อย่างไร นะครับเพราะว่าไม่มีการรดน้ำนะครับ ความชื้นต่างๆนะครับ ความชื้นสัมผัสหรือว่าความชื้น ในใต้ดินนะครับ บริเวณโคนต้นนะครับ ก็จะ ช่วยกระจาย โมเลกุลของ RD2551 นะครับ ไปเป็น ลำดับนะครับ ช่วงแรกก็ จะเป็น พื้นที่ที่แคบนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ วันต่อมาก็ถ้ามีความชื้นมากก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จน กลายเป็น เขาเรียกว่าละออง ความชื้นหรือว่าความชื้นสัมผัสนะครับระเหยนะครับ รอบ ทรงพุ่มแล้วก็ มีหลายๆต้นก็กลายเป็น หลาย ทั้งสวนเลยนะครับ ทำให้กระบวนการชีวภาพ ในดินนะครับ และมีการป้องกัน โรคเชื้อราที่จะขึ้นที่เปลือกของต้นมะม่วงนะครับ สังเกตดูว่าหลังจากหยอดแล้วลำต้น ใสสวยมากนะครับ ส่วน ผล ที่เกิดขึ้นมาถ้า ค่า CA ratio ไม่ดีพอ ก็จะเป็นใบนะครับแต่หลังจากหยอด ใบอ่อนนะครับจะเป็นใบเพสลาดแล้วออกช่อเลย พอออกช่อแล้วก็ติด ลูกให้ท่านเห็นนะครับ ปีนี้ถือว่าดกหลายรุ่นมาก ก็มีรุ่นใหญ่ นะครับรุ่นแรก ที่ได้รับผลกระทบ จากยาฆ่าหญ้านะครับ ก็มีจำนวน ไม่เยอะเท่าไหร่ และมีรุ่น2นะครับ รุ่น2รุ่น3นะครับ เราดูชุด หรือว่า ขนาดของลูกนะครับ เราก็ถือว่ารุ่นแรกนะครับ รุ่น2รุ่นแรกก็ประมาณ ใหญ่กว่าไข่ไก่นะครับ รุ่น2ก็เท่า มะปรางนะครับ ต่อมาก็ เท่าเม็ดถั่วนะครับ รู้สึกจะ5รุ่นได้นะครับเพราะว่าเล็กๆอยู่ก็กำลังติดนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นจะออกทยอยออกนะครับ ก็ เราก็ทยอยเก็บผลผลิตไปนะครับส่งเข้าตลาดนะครับเป็น มะม่วงที่สามารถกินดิบได้กินสุกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้หยอดทั้งสวนเลยนะครับ ต้นอื่นๆเป็นไงบ้างครับ ภาพ ในการจับภาพดูว่าต้นอื่นๆดกเหมือนกัน มากน้อยเพียงใดนะครับเดี๋ยวจะให้มีการเปลี่ยนมุม ให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ดกมากนะครับ เดี๋ยวธรรมชาติเขาจะมีการจัด ระบบเองนะครับถ้าเขาเลี้ยงไม่ได้ เขาก็จะสลัดร่วงนะครับ อย่างที่เห็นอยู่ที่พื้นนะครับ เขาลูกที่ไม่ แข็งแรงเท่าไหร่เขาก็จะร่วงลงไป ถ้าติดเยอะ จะทำให้ต้น ไปเลี้ยงไม่ไหวนะครับธรรมชาติเขาก็จะ มีการหลุดร่วงลงไปนะครับให้เหลือเท่าที่เลี้ยงได้ แต่เราก็ต้องมีการตัดแต่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าลูกเล็กไม่สวยยังไงเราก็ต้องเด็ดออกนะครับ เราก็เอาไว้ เฉพาะลูกที่แข็งแรงนะครับ แต่ก็เยอะนะครับถือว่าเยอะ เยอะมาก เดี๋ยว เราจะต้องมีการถ่ายทำติดตาม หลังจากที่หยอดทั้งสวนนะครับ คาดว่าอีกไม่กี่วันจะมีการถ่ายทำอีกครั้งหนึ่ง และ ภาพต่างๆก็จะลงไปในคลิปนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นนี้นะครับได้สร้างขึ้นมา อายุประมาณ3 ปี ผลที่ได้ ก็คือ เริ่มให้ผลผลิต สร้างรายได้ นะครับโดยการฉีดโดรน ทุก4 วันนะครับ อัตราการฉีดก็คือ25 ซีซี ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ สำหรับโดรนนะครับ ใช่ไหม ก็เท่ากับว่า1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ประมาณนั้นนะครับ ก็เท่ากับที่เรา มี การแช่ผัก เราก็ใช้ RD251 1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร แล้วแช่ผัก ส่วนการหยอด ที่โคนเราก็ใช้1 ซีซีต่อน้ำ 1-2 ลิตรก็ได้หรือหยอดลงไปนะครับที่โคนเลย โดยตรงก็ได้นะครับ RD251 นะครับ เดี๋ยว ท่านผู้ชมจะเห็นใน ใน สื่อต่างๆนะครับประมาณ มีลักษณะนี้อย่างเดียว เพราะว่าแบบอื่นไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ RD251 ยังไม่พบว่ามีของปลอมนะครับ จะ รู้จักและก็จำหน่ายในสวนที่ เป็นเครือข่ายนะครับหรือว่า ใน Lazada ใน Shopee นะครับ ก็จะมี อยู่ในช่องทาง จัดจำหน่ายนะครับเฉพาะทางนะครับ ไม่มีการวางที่ร้านขายปุ๋ยขายยานะครับแต่ก็อาจจะมีบางท่านอาจจะ นำไป วางหรือว่าจัดชุด ให้ทุเรียนนะครับ ก็อาจจะมี แต่ไม่มากนักนะครับติดต่อเข้ามานะครับ 0863280914 ก็ดูเอาเองนะครับ ดก เป็นที่น่าพอใจมาก เดี๋ยวลูกไม่สวย ธรรมชาติเขาก็จะคัด หลุดร่วงลงไปนะครับ จะเหลือลูก สวยๆไว้นะครับ สังเกตว่า ขั้วเหนียว นะครับ ขั้วเหนียวนะครับถ้าขั้วไม่เหนียวก็จะ หลุดร่วงได้ง่ายนะครับขั้วเหนียวขั้วใหญ่ ทนทานนะครับทนทานต่อลม ถ้าลมตีก็จะสะบัดไปสะบัดมาสะบัดไปสะบัดมาแบบนี้นะครับลูกก็จะถ้าไม่แข็งแรงจริงลูกก็จะไม่ร่วง ลูกก็จะร่วงลงไปแต่ถ้าแข็งแรงแบบนี้นะครับ ฮอร์โมนต่างๆ เชื่อมโยงกันระหว่างผลกับ กิ่งก้านลำต้นเชื่อมโยงกันนะครับ ฮอร์โมน ออกซิน ฮอร์โมนจิบเบอเรลลินฮอร์โมนไซโตไคนิน ได้มีการ เชื่อมโยงแล้วก็สมดุลกันทำให้การติดลูก สมบูรณ์ นะครับ เราก็รอให้มีการเพิ่มขนาดของเซลล์ เท่านั้นนะครับ เพิ่ม ปริมาณ ขนาดและก็น้ำหนัก นะครับ รสชาติปีที่แล้วก็ดีนะครับ RD251 มีผลต่อรสชาติมีผลต่อผิวมะม่วงมีผลต่อการเจริญเติบโตมีผลต่อการฟื้นฟูปีที่แล้วก็ดกมากนะครับมาปีนี้ก็ดก เหมือนเดิม ทำให้ กล่าวได้ว่า RD251 ทำให้พืชฟื้นตัวเร็ว ฟื้นฟู และให้ผลผลิตอย่างต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ทีมงาน มาหยอด ที่โคน นะครับและมาติดตามกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เดี๋ยวให้ช่างภาพเขาเดินเก็บภาพให้ท่านผู้ชมชมนะครับ ว่า มะม่วงแก้วขมิ้น มีลักษณะดกแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดเพราะว่าเราใช้เม็ด ปลูกนะครับ มะม่วงแก้วขมิ้นก็จะมีสายพันธุ์ที่ เขาเรียกไม่นิ่ง มีหลากหลาย พันธุ์จะไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้นแต่ว่านำเม็ดมาปลูก ผลผลิตจะไม่เหมือนกันใช่ไหมซี ลูกไม่เหมือนกัน บางต้นก็ รูปทรงอีกแบบหนึ่งสีอีกแบบหนึ่งลำต้นก็ไป ผลที่ ให้ออกมาก็จะแตกต่างกันไปนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าต้นไหน ให้ผลผลิตดีอร่อยเราจะได้มีการ คัดเลือกสายพันธุ์ เพื่อขยายเป็น จำนวนเพิ่มจำนวนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าเราใช้เมล็ดปลูก ในการใช้เมล็ดปลูกมีข้อดีนะครับและข้อเสียต่างกัน เราได้สายพันธุ์ใหม่นะครับแต่ ในท้องตลาดก็จะผิดหวังหน่อยมะม่วงจะไม่เหมือนกัน <laughs> ถ้าลงไปนะครับลงไปในท้องตลาด ลูกรสชาติอะไรต่างๆก็จะแตกต่างกันไป มากน้อยนะครับ โอ้แต่ ช่างกล้องมาตรงนี้นะครับ โอ้นี่ เหมือนดอกไม้เลยนะ เนี่ย อันนี้ เคยเห็นไหมครับท่านผู้ชม ดกแบบนี้ <laughs> โอ้โห เล่นเอาสะอึกเลยนะครับ RD 251นะครับ เยี่ยมยอดนะครับ ถ่ายภาพสักนิดหนึ่งเพราะว่า ผลที่ได้ออกมานี่สวยงาม เหมือนองุ่นเลยเนาะ
พวงเลย ต้องเตรียมซื้อไม้มาค้ำแล้วล่ะ
มะม่วงกลายเป็นองุ่นไปได้ <laughs> อันนี้ก็พูดเล่นโจ๊กๆกันนะครับ
ปีนี้ ต้องค้ำละ
ปีนี้
กิ่งจะหักเลย
ทีม เก็บภาพเก็บคลิปทีมโดรนนะครับแนะนำ ให้เตรียมซื้อไม้มาค้ำ <laughs> แต่ก็ลองดูนะครับถ้าเยอะจริงก็ต้องค้ำจริงๆนั่นแหละเพราะว่า บางครั้ง ดกมากก็ ต้นเขายังเล็กอยู่นะครับ แค่ ประมาณ แขนเราเองเนาะประมาณท่อนแขนต้นแขนเนี่ย ไม่ได้ใหญ่เลยนักหนานะครับ ลูกดก เป็นที่น่าพอใจ แต่ว่าอาหารจะพอหรือไม่พอเราจะมีการทดลองหยอด RD 251 1 cc นะครับเพื่อให้มะม่วงมีความสามารถหาอาหารได้นะครับ 0863280914 นะครับ วันนี้รายงานก็ไม่ ตั้งใจที่จะ นำวิชาการเข้ามาในคลิปนะครับ แต่จะโชว์ ผล ของการพ่นโดรนนะครับ และผลของการ หยอด RD 2511 1 cc ที่โคนได้ผลครับแน่นอน ต้นที่หยอด สมบูรณ์แต่ต้นที่ฉีดอย่างเดียว รู้สึกจะ ใบล่างจะเหลือง แต่ถ้าหยอดไปปุ๊บเนี่ยน่าจะอาหารน่าจะ มีมากขึ้น นะครับ น่าจะพอเพียง หยอดเถอะครับ แนะนำให้ท่านผู้ชมใช้ RD 251หยอดที่โคน ต้นไม้ของท่าน ภายในบ้านภายในสวน นะครับ1 cc ต่อเดือนไม่แพง ขวดหนึ่งก็ได้500ต้น หยอด ทำงานสะดวก ยิ่ง ต้นไม้ที่อยู่บนภูเขา นะครับ ปลูกไม้เศรษฐกิจหรือปลูกทุเรียนปลูกเงาะปลูกลังสาด ปลูก ลำไย มะม่วง นะครับยางพารา สามารถหยอดได้หมดเลย สุดยอดนะครับคลิปนี้ขอยกนิ้วสำหรับต้นที่ มีการหยอด RD 251 1 cc ใบเขาจะ เขียวแล้วก็ ใบล่างจะมี การแตก ใบใหม่มีขนาดใหญ่สมบูรณ์ครับมีลูกด้วยสมบูรณ์ด้วย ใบล่างไม่เหลืองเหมือนต้นที่ยังไม่ได้หยอดนะครับ ใบจะสวย สังเคราะห์แสงเพิ่มประสิทธิภาพการสังเคราะห์แสงได้ดี นะครับ โอ้ลูกนี้เดี๋ยวลองเอาไป ทำน้ำปลาหวานกินสักหน่อย <laughs> โอ้โห นี่เด็ดเลยเด็ด ทดลองเนาะนี่ เราไม่ห่วงนะครับเพราะว่ามีรุ่นน้องอีกเยอะเดี๋ยวตามมานะครับเดี๋ยวทีมโดนปีนี้ เตรียมน้ำปลาหวานมาเลย มาชิม นะครับ โอ้โหครับ เป็นที่น่าพอใจนะครับ 0863280914 ผม Dr.Gon Sukkasem นะครับรายงานจากพื้นที่ บ้านวังเบน ปลูกมะม่วงแก้วขมิ้นไว้นะครับ เยอะเหมือนกัน หลายสิบไร่นะครับก็ มีเป็นศูนย์เรียนรู้ RD 251หลากหลายรูปแบบที่ น่านำเสนอและน่าพอใจที่สุดคือหยอด1 cc ต่อ1ต้นต่อ1เดือน นะครับง่ายนะครับ ท่านมีโดรนก็พ่นโดรนไปตามปกติ ท่านมีเครื่อง เขาเรียกว่า สะพายหลังก็ ใช้ไปตามปกติครับ วันนี้ขอให้ทุกท่าน สำเร็จในหน้าที่การเกษตรทุกท่านครับสวัสดีครับ ต้นที่ไม่ออกก็ออกเนาะ
อยู่เมืองกรุงต้องมาคืนถิ่น โบยบิน คืนถิ่นกลับมาบ้านเรา เพื่อชีวิต พลิกพื้นแผ่นดินของเรา ชีวิตแบบเก่า ไม่หวนคืนสิวิไล ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยากลำบากอยากแสนเหลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจ ต้องกล้าแกร่ง รวมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี เมืองไทย นั้นมีของดี ข้าวปลาที่มี เลี้ยงชีวิตกันได้ทุกคน ไม่เคยอดอยาก ลำบากอยากแสนเลือทน ก้าวไกลเกษตรช่วยคน หลุดพ้นด้วยการพัฒนา เกษตรกรใหม่ หัวใจต้องกล้าแกร่ง ร่วมใจรวมแรงเป็นสายแห่งเกิดงานวิจัย อาดีผุดใหม่ มอบไปทั่วแคว้นแดนไกล เพื่อเกษตรกรไทย ทุกคนอยู่ดีกินดี